สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถยนต์ที่มียอดขายสูงระดับโลกนะฮะ วันนี้จะพามาดูอยู่ค่อนข้างจะหลายรุ่นนะครับ ก็จะมีทั้งฝั่งของกระบะ และก็ฝั่งที่เป็นรถเก๋งและรถอเนกประสงค์ต่างๆนะครับ แล้วก็บางรุ่นมีขายในประเทศไทยเราด้วย ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละภูมิภาคมียอดขายที่แตกต่างกันมากๆนะครับ พอเอามารวมกันอยู่ในทั่วโลกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหบางรุ่นมียอดขายทะลุเป็นล้านคันเลยก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านรุ่นที่เรารู้จักมักคุ้นก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวพามาดูทางด้านรุ่นแรกรุ่นที่ขายดีอันดับต้นๆในตลาดบ้านเราตลอดกาลเลยนะครับ ก็คือทางด้านของ Toyota Hilux ทางด้านของ Toyota Hilux นะครับมียอดขายทั่วโลกอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบหก คัน ทางด้านของ Toyota Hilux นะครับก็จะมีขายอยู่ทั่วโลก อันนี้เป็นยอดขายของปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทางด้านบ้านเราเนี่ย Toyota Hilux ปัจจุบันก็เป็น Hilux Revo มีการปรับหน้าสวยๆแล้วนะครับ มีตัวตกแต่งพิเศษ Z Edition ออกมาด้วย มีตัวยกสูงเป็น Rocco ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นนะฮะที่ขายดีอันดับต้นๆของประเทศไทยตลอดเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับที่พามาดูรุ่นถัดมาก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในโลกและมีขายในประเทศไทยด้วย ก็คือ Corolla ทางด้านของ Corolla นะครับมียอดขายทั่วโลกในปี สองพันสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คัน โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขายดีที่สุดในโลกแน่นอนนะครับ Corolla สำหรับบ้านเรานะครับ Corolla ก็จะเป็น Corolla Altis นะครับซึ่งทางด้านของ Corolla Altis บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นรถที่เอามาทั้งใช้อเนกประสงค์ใช้ทั่วไปนะครับ แล้วก็รวมไปจนถึงรถที่ต้องบอกว่าเป็นรถโดยสารนะครับ รถแท็กซี่เองยอดขายก็ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับในตลาดบ้านเรา แต่ถ้านับในระดับโลกเนี่ยนี่คือรถที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับในกลุ่มรถโคโรล่าทีนี้พามาดูทางด้านของฝั่งรถกระบะนะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหน่าจะเป็นรถที่ขายดีสุดในโลกของฝั่งกระบะเลยนะครับก็คือรถในกลุ่ม F Series Ford F Series นะครับมียอดขายในปี สองพันสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสี่ร้อย กับอีก หก คัน โอ้โห ซึ่งทำยอดขายเป็นระดับล้านคันเลยนะฮะ ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยสำหรับกระบะพันยักษ์ขนาดใหญ่ F Series นี้นะครับ ทางด้านของ Ford เนี่ยทำตลาดได้ดีทั่วโลกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขายดีแบบอันดับมากๆเลยก็ต้องอยู่ที่อเมริกานะครับ ถึงว่าเป็นกระบะต้นแบบของกระบะทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ทีนี้พามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ ทางด้านของรุ่นถัดมาเองก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับ ก็คือทางด้านของ ราฟ โฟร์ ทางด้านของ ราฟ โฟร์ นะฮะมียอดขายทั่วโลกอยู่ที่ เก้าแหกหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยอดขายเกือบเกือบล้าน โห ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นรถที่รับความนิยมสูงระดับโลกเลย ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการทำตลาดอยู่ในทางด้านของประเทศไทยด้วย ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ที่ทางด้านโตโยต้าเองเขายกเลิกการทำตลาดนะครับ แต่ถือว่ายังเป็นรถระดับตำนานอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของมือสองเองเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยโอ้โห ใครได้ใช้นี่ถือว่าดีสุดๆเลยนะครับ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาก็มีขายในประเทศไทยด้วย ก็คือทางด้านของ Honda ซี อาร์ วี ทางด้านของ ซี อาร์ วี มียอดขายทั่วโลกในปี สองพันสิบเก้า นะครับ อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน โอ้โห ยอดขายนี่เกือบเกือบล้านนะครับ ต้องบอกว่าสูงมากๆ ทางด้านของ Honda ซี อาร์ วี ถ้าอยู่ในทางฝั่งของประเทศไทยก็ถือว่าเป็นเจ้าที่เขาขายดีมากๆนะครับ ในกลุ่ม segment นี้ แต่ว่าแหมถ้าเกิดนึกดูดีๆนะฮะ โอ้โห ยอดยอดขายทั่วโลกเนี่ยระดับเกือบเกือบล้านนี่ต้องยอมรับจริงๆว่าได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับสำหรับรถอเนกประสงค์ของทางฝั่งของ Honda นะครับ นี่มาดูทางด้านของรุ่นถัดมา ทางด้านของรุ่นถัดมานะฮะ นี่ก็ยังมีขายในประเทศไทยด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือ Nissan X-Trail ทางด้านของ Nissan X-Trail นะครับ ยอดขายทั่วโลกอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คัน ซึ่ง X-Trail มาทำตลาดอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็แหมกระท่อนกระแท่นนะฮะ ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลย ยอดขายแรกๆก็ถือว่าเปรี้ยงเลยนะฮะ แต่ว่าหลังๆมาก็ยอดขายตกไปตามกาลเวลานะครับ แต่ว่าถ้าดูในระดับโลกเองนะฮะ X-Trail นี่ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขายดีแบบมากๆเลยนะฮะ โอ้โห ยอดขายระดับนี้เป็นระดับต้นๆเลยนะฮะของโลก อ่ะทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะครับสำหรับยี่ห้อถัดมาเนี่ยก็จะเป็นรถที่ไม่ไม่น่าจะมีขายในตลาดบ้านเรานะครับ นอกจากเป็นการนำเข้า ก็คือทางด้านของ Silverado Chevrolet Silverado นะครับ มียอดขายทั่วโลกมากถึงนะครับ หกแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คัน ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ สำหรับนี่ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นต้นแบบของรถกระบะระดับโลกอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Chevrolet นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆสำหรับ Chevrolet ในตลาดบ้านเรานะครับ ที่ปัจจุบันเนี่ยยกเลิกการผลิตและจัดจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้อนาคตกลับมาขายในตลาดบ้านเราอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ รุ่นถัดมาก็คือ Honda Civic Honda Civic นะฮะยอดขายทั่วโลกอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กับอีกสองคัน ทางด้านของ Honda Civic ปี สองพันสิบเก้า นะครับ โอ้โห ยอดขายนี่เกือบเกือบล้านกันแต่ละเจ้าเลยนะฮะ นี่ แปดแสนกว่าคันเลย ทางด้านของ Honda Civic นะครับ รูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ต่างๆ ต้องบอกว่าทันสมัยมากๆ โดนตาโดนใจได้หลายคนนะครับ ทั่วทุกมุมโลก ประเทศไทยเองก็ถือว่าประเทศที่ขายดีมากๆของ Honda Civic ประเทศหนึ่งนะครับ อาทีนี้เรามาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะฮะ สำหรับยี่ห้อถัดมาพาดูกระบะฝรั่งอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือ Ram Pickup Ram มียอดขายทั่วโลกมากถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คัน โอ้โห ในปี สองพันสิบเก้า นี้ต้องบอกว่ารถกระบะแบบ full size พันใหญ่ที่ขายดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่า โอ้โห เป็นระดับตำนานจริงๆ ถ้าพูดถึงรถกระบะนะฮะ อเมริกันพันแก่งก็จะมีอยู่ สองสาม รุ่นนี้แหละครับ แล้วทำยอดขายได้ต้องบอกว่าอลังการมากๆนะครับ อาทีนี้พามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในทั่วโลกเลยฮะ Nissan Sylphy Nissan Sylphy นะครับ มียอดขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบแปด คัน หรือว่าบางประเทศนะครับ ก็จะใช้ชื่อว่า Sentra ก็แล้วแต่นะครับว่าเขาจะทำชื่อแบบไหนมานะครับ แต่ว่าเสียดายมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ในประเทศไทยเองอาจจะไม่ค่อยได้รับความนิยมสูงสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โห แต่ว่าในระดับโลกนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ อาทีนี้เรามาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับ สำหรับรุ่นถัดมาก็มีขายในประเทศไทยด้วย นั่นก็คือทางด้านของ Toyota Camry Toyota Camry นะครับ มียอดขายทั่วโลกอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบเอ็ด คัน Camry ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ยอดขายระดับ เจ็ดแสน คันนี้ก็ต้องบอกว่า โอ้โห ยอดขายเยอะจริงๆ อันนี้ตั้งแต่ไล่ๆมานะฮะ โอ้โห ยอดขายเขาเยอะจริงๆนะ บางรุ่นที่แบบมีขายในตลาดบ้านเรานะครับ บ้านเราก็อาจจะขายได้ระดับหนึ่งนะฮะ แต่พอไปอยู่เมืองนอกเนี่ย พอรวมๆกันยอดยอดขายสูงมาก สำหรับทางด้านของ Camry นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่เลยนะครับ ถ้าอยู่ในบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถขนาดใหญ่มากๆ หรูหรามากๆนะครับ ออปชั่นต่างๆใส่มาให้อย่าง โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ อ่ะทีนี้พามาดูรุ่นแถมอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ อ่ะก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะที่อ่าเป็นยี่ห้อที่ขายอยู่ในประเทศไทยนะครับ แต่อาจจะขายไม่ค่อยออกเท่าไหร่ถ้าว่าอย่างนั้นนะครับ Foton Light Truck นะฮะ มียอดขายมากถึงนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหกสิบสี่ คัน สำหรับทางด้านของแบรนด์โฟตอนนะครับ นี่คือรถที่ขายดีมากๆนะครับ ในตลาดต้องบอกว่าตลาดทั่วโลกนะฮะ แต่พอมาอยู่ในตลาดบ้านเรานะฮะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ ก็ทำยอดขายได้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอดูในอนาคตว่าแบรนด์โฟตอนนะครับ อาจจะปรับหน้าค่าตาหรือปรับอะไรเข้ามาให้คนไทยได้ทดลองใช้อีกนะครับ ขอให้เป็นทางฝั่งของกระบะมาทดลองขายดูก่อนละกันนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นยอดขายนะฮะที่มีอยู่ทั่วโลกนะฮะพาเพื่อนๆสมาชิกมาดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยบ้านเราบางทีเราอาจจะมองว่าเอ๊ะรุ่นนี้ขายน่าจะประมาณหนึ่งนะฮะขายดีมั่งไม่ดีมั่งก็แล้วแต่แต่ไปดูระดับโลกโอ้โหมันขายดีขนาดนี้นะฮะและบางรุ่นที่เราไม่คิดว่ายอดขายเขาจะเยอะนะฮะเหมือนอย่างเช่นพวกรถ Ford อย่างเงี้ยนะฮะรถ Ford ใหญ่ๆอ่ะ F Series อย่างเงี้ยนะฮะอย่างมากก็คิดโอ้น่าจะขายได้มาสักหลักหมื่นคันนะฮะแต่พอมาดูยอดขายเขาจริงๆอ่ะ โอ้โหเป็นล้านคันนะครับใครจะไปเชื่อนะฮะคือหมายความว่า F Series เนี่ยขายล้านคันนะ Hilux เนี่ยที่เราคิดว่าน่าจะขายมากกว่าขายได้แค่ครึ่งเดียวของ F Series ซะอย่างนั้นนะฮะโหไม่น่าเชื่อก็อยู่ที่รสนิยมของคนทั้งโลกนะฮะว่าตรงไหนเขานิยมอะไรกันนะครับแต่บ้านเราก็นิยมในแบบของเรานะครับ ยังไงขอบพระคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ